ค่ะเรากลับเข้ามาเจอกันนะคะในช่วงเบรกที่ 2 ของรายการคลินิกไทยจีนนะคะวันนี้เราคุยกันเกี่ยวกับกรณีของต่อมลูกหมากโตเพราะว่ามีหลายท่านสอบถามแล้วก็มีปัญหาสงสัยกันค่อนข้างเยอะนะคะอาจารย์เตรียมภาพมาด้วยเผื่อบางท่านไม่เข้าใจว่าเอ๊ะต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันเป็นยังไงอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์เป็นยังไงคะให้อาจารย์อธิบายนิดนึง
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
คือข้างบนที่เห็นเราเห็นสีน้ำตาลนี้
ค่ะ อันนี้นะคะอาจารย์ค่ะ
นะฮะอันนี้คือ กระเพาะปัสสาวะ
ตัวนี้นะคะคือกระเพาะปัสสาวะ
ใช่สีน้ำตาลนี่คือกระเพาะปัสสาวะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ต่อมลูกหมากก็คื
อ๋อสองอันนี้เหรออาจารย์
อตัวสี สีเหลืองเหลือง
อ๋อนี่นะ
อันนี้ผ่ามาครึ่งเดียว
อ๋อ
อันนี้ผ่ามาครึ่งเดียว
อ่า
นะฮะจริงๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันจะหุ้มมาเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นี่คือต่อมลูกหมากที่ปกติ
ค่ะ
นะฮะแต่ส่วนภาพนี้คือต่อมลูกหมากที่โตขึ้นแล้ว
ค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะคะตัวนี้เนี่ยคือกระเพาะปัสสาวะที่ถูกผ่าครึ่งมา
ครับ ครับ
เพราะว่าเป็นกระเพาะใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วเขาผ่าให้เห็นตรงกลางถูกไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ
อันนี้คือกระเพาะปัสสาวะในภาวะปกติ ไอตัวเหลืองๆไอตัวเหลืองๆตัวเนี้ยที่คุณเห็นเนี่ยอันนี้คือต่อมลูกหมาก
ต่อมลูกหมากที่ภาวะปกติ ครับ ใช่
และก็ตัวนี้จะเป็นท่อปัสสาวะที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ถูกไหมคะอาจารย์ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่นี่คือท่อปัสสาวะ
นี่คือต่อมลูกหมากในภาวะของคนปกติที่ไม่ได้เป็นอะไร
ใช่
และต่อมลูกหมากอันนี้อาจารย์
คือโตขึ้นแล้วไง
อ๋อนี่ไงถ้าคุณสังเกตคือไอ้ตัวเนี้ยมันเท่าเดิม
อ่า
ถูกไหมอาจารย์ตัวนี้ไซส์มันเท่าเดิมแต่ตัวเนี้ยมันเริ่มใหญ่ไอตัวพื้นที่สีเหลืองคุณเห็นไหมฮะ
ใช่ ใช่ ครับ
มันจะเริ่มใหญ่ซึ่งตัวนี้มันคือต่อมลูกหมาก
นี่คือต่อมลูกหมาก
พอใหญ่ปุ๊บเนี่ยอาจารย์บอกมันก็เลยไปเบียดท่อ
ใช่
คือพอไซส์มันใหญ่ขึ้นก็จริงแต่มันก็ใหญ่มันไปเบียดพื้นที่ตรงกลางด้วยคุณเห็นไหมฮะท่อมันจะแคบมากๆเลย
ครับ ท่อมันจะแคบแคบลงไปเห็นลงเห็นชัดเลยเห็นไหมฮะ
ใช่ทั้งที่ปลายมันเท่ากัน
ใช่
อ๋อมันแคบมันโดนเบียดแค่ตรงกลางตรงนี้แหละถูกไหมฮะทางเข้ามันก็เท่ากันทางออกมันเท่ากันแต่ไอ้ตรงกลางเนี้ยมันต่างกัน
ใช่ ใช่ ใช่
โอ้มันโดนเบียดกันแทบจะเป็นเส้นเล็กๆเลยนะอาจารย์
ครับบีจนตันก็มี
อ๋อ อ๋อนี่คือภาวะของต่อมลูกหมากโตที่เราพูดถึงเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับจริงๆแล้วไม่มีอะไรซับซ้อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะฮะก็คืออันนี้มันโตขึ้นมาแค่นั้นเอง
ค่ะ
นะฮะพอมันโตขึ้นมาปั๊บก็จะทำให้
ค่ะ
ทางมันเล็กลงใช่ไหมฮะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะใช่
พอทางมันเล็กลงปั๊บมันก็จะทำให้ปัสสาวะ ผิดปกติ
อืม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 ค่ะค่ะค่ะ
แค่นั้นเอง นะฮะ หลัก มีอยู่หลักๆใหญ่ๆแค่นั้นเองทีนี้ทำอะไรผิดปกติล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้เราบอกนะ
ค่ะ
หนึ่งปัสสาวะไม่มีแรง
ค่ะ
สอง
ปัสสาวะขาดตอน
ปัสสาวะขาดตอน
สามเข้าห้องน้ำสักพักหนึ่งต้องรอถึงจะปัสสาวะออก
ต้องรอ ถึงจะปัสสาวะออก
สามอาการ
นะฮะสามอาการ
อ่ะ ค่ะ
อีกตัวหนึ่งถ้าว่าเป็นข้าวหนักๆข้าวเนี่ย
ค่ะ
คือกล้ามเนื้อของต่อมลูกหมากไอของกระเพาะปัสสาวะ
ค่ะ
มันต้องบีบ
อืม
แรงขึ้น
อือฮึ
ถูกไหม
อือฮึ
กล้ามเนื้อมันต้องบีบแรงขึ้น
ค่ะ
พอมาบีบแรงขึ้นปั๊บ มันก็ต้องออกกำลังกายมากขึ้น
ค่ะ
นะฮะพอบีบปั๊บ
ถูก
พักหนึ่ง
ค่ะ
ไม่มีแรงละก็ต้องปล่อย
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยเสร็จแล้วก็ต้องบีบใหม่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอบีบเข้ามามากเข้าเนี่ย
อืม
คือกล้ามเนื้อของคนเราจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง
อืม
ถ้าคนไปให้มันทำงานบ่อยๆนะ
ค่ะ
มันจะโตขึ้นมันจะใหญ่ขึ้นถูกไหม
อ๋อ
ถูกไหมฮะ
ถูกถูกถูก
เพราะกล้ามเนื้อมันก็จะใหญ่ขึ้น
มันได้บริหารน่ะมันก็ต้องใหญ่สิ
เมื่อบริหาร มันก็ต้องใหญ่ขึ้น
ถูก
พอกล้ามเนื้อใหญ่ขึ้นปั๊บ มันก็หนาขึ้น
ถูก
หนาขึ้นบางทีมันจะไปทำให้ไอ้ตรง ก่อนต่อมลูกหมากขึ้นไปตรงข้างบนนะ
ค่ะ
ตรงเปิดปิดตรงไอ้
ค่ะ
มันจะมีตัวเปิดปิดอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
นะฮะเปิดปิดในน้ำปัสสาวะตัวหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตัวเปิดปิดตัวนั้นนะ
ค่ะ
กล้ามเนื้อมันก็ใหญ่ขึ้นเหมือนกัน
อื
พอใหญ่ขึ้น
ม
ก็จะทำให้ไปเบียดกระเพาะปัสสาวะเบียดทางเดินปัสสาวะเหมือนกัน
นี่ภาพนี้ก็ชัดเจนอาจารย์
ครับจะมีอยู่ตรงนี้
เพราะอันนี้คือตัวนี้คือกล้ามเนื้อที่อาจารย์บอกว่าพอกล้ามเนื้อเนี่ยมีการทำงานมีการบีบบ่อยๆ
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงแล้วก็โตขึ้น
โตขึ้น
พอโตขึ้นปุ๊บมันก็เลยไปบีบตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่นะฮะ
ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะอาจารย์ชี้ค่ะ
นี่ที่เราเห็นอยู่ปกตินี่จะต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่
นะฮะ ทีพอมันใหญ่ขึ้นปุ๊บมันก็จะดันขึ้นมาเห็นไหมฮะตรงนี้มันจะขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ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 ใช่ใช่ใช่
มันจะเป็นนูนขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
นี่คือกล้ามเนื้อที่นูนขึ้นมา
ถูกต้อง
พอกล้ามเนื้อตรงนี้ใหญ่ขึ้นมาปุ๊บมันจะทำให้ไอตัว หูรูด
ค่ะ
ปกติมันต้องมีหูรูดที่อยู่ตรงนี้ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่ะหูรูดตัวนี้เนี่ย ใหญ่ขึ้นด้วย พอใหญ่ขึ้น
อืม ค่ะ
เวลาเปิดมาเปิดได้นิดเดียว
อ๋อค่ะ
นะฮะเพราะมันจะมีอาการอยู่อาการหนึ่งก็คือทำให้ไอ้ตัวนี้ก็เป็นอาการหนึ่งที่ทำให้
ค่ะ ค่ะ
ปัสสาวะออกมาได้น้อยเหมือนกัน
อืมปริมาณของปัสสาวะที่ออกมามีน้อย
นะฮะ มีน้อย นะฮะ
อ๋อค่ะ
ทีนี้
ค่ะอาจารย์
พอเวลาเราบีบ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
บีบครั้งแรก
ค่ะ
ครั้งสอง
ค่ะ
ครั้งสาม
ค่ะ
ปัสสาวะยังไม่หมด
อื
แต่ว่า
ม ค่ะ
ต่อมลูกไอตัว กระเพาะปัสสาวะบอกโอ้ไม่ไหวละ
อ๋อ
เหนื่อยแล้ว
อ๋อ
พอแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามาออกได้ครึ่งเดียว
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
มาออกมาได้ครึ่งเดียวแต่เขาบอกว่าไม่อยากไหวแล้วไม่ทำงานแล้ว
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ประท้วงเอาดื้อๆ
อืม
อ้าวหยุด
ค่ะ
แต่หยุดเพราะไง
ค่ะ
กับน้ำปัสสาวะมันอยู่ข้างในอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ยังอยู่ได้เป็น ยังอยู่ประมาณสัก
ยังเยอะอะยังเยอะอะอ๋อ
ครึ่งหนึ่งอย่างน้อย ยังเยอะ
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่ยอมบีบแล้ว
อ๋ออ๋อ
อ่ะก็จบอ้าวจบ
อืม
นะพอจบกลับไปถึงนั่งยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
ค่ะ อืม
น้ำเต็มอีกแล้ว
ก็เลยทำให้มีอาการปัสสาวะกระปิดกระปอย
ปัสสาวะ บ่อย
ปัสสาวะบ่อยไม่ใช่กระปิดกระปอยนะ
ยังไม่กระเบกกระบอย
ใช้คำว่าอันแรกเหตุการณ์ที่อาจารย์บอกก็คือว่า ปัสสาวะ ปริมาณน้อย มีปริมาณน้อยก่อนในแต่ละครั้ง
ใช่ ปริมาณน้อยแต่ว่าบ่อย
อ่า อ่าอ๋อมีปริมาณน้อยนะฮะ
แต่ว่าบ่อยๆ
ค่ะ
นะฮะก็คือ
ค่ะ
ปกติเราปัสสาวะออกมาครั้งใน200 250ถึง300ซีซี
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
บางคน 300-400 ซีซีก็มีนะฮะ
คำว่าบ่อยนี่คือเดี๋ยวปวดเดี๋ยวปวดอยู่นั่นแหละอืม
ใช่ทีนี้พอเวลาเขาบีบปื๊ดลงมา
อืม
บีบไป2-3 รอบแล้วมันออกมาได้
อือฮึ
ร้อยเศษ
อืม
ใช่ไหม
อือฮึ
ข้างในยังค้างไว้ตั้ง100 กว่า
อืม
ทำไงอ่ะ
อืม
ก็ต้องหยุดก่อน หยุดให้พักก่อนสักครึ่งชั่วโมงเอาอีกแล้ว
อืม ค่ะ ปวดอีกแล้วเข้าอีกแล้ว
ปล่อยแล้ว <laughs> เข้าอีกแล้ว
แล้วเข้าไปทีก็ออกมานิดเดียวอีกแล้ว
ออกมานิดเดียวอีกแล้ว
อ๋อ
นะฮะเข้าไปทีก็ออกมาได้ไม่เยอะ
อ๋ออ๋อ อ่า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 ฮะ
ใช่ไหมฮะ นี่คือปัสสาวะบ่อย
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปัสสาวะ เริ่มมีปัญหาละ
อืม
ทีนี้พอมาถึงปัสสาวะมีปัญหาเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่เราเมื่อกี้เราบอกถ้าหากว่าหูรูดนั้นเริ่มมีปัญหาปั๊บ
อืม
การกั้นของหูรูดตรงนี้จะไม่ค่อยดี
ก็จะมีปัญหาการกลั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่
ใช่ ทีนี้จะปัสสาวะเล็ดแล้ว
อืม อ๋อ
ปัสสาวะเล็ดว่าปัสสาวะ
ฮะ
เล็ดกับ ปัสสาวะบ่อย เป็นคนละอาการกัน
บ่อยนี่ก็คือ ปวดอยู่เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า
ครับ ใช่
นะคะชั่วโมงหนึ่งอาจจะเข้าไปปัสสาวะสักสองสามรอบ
ใช่อันนั้นคือปัสสาวะบ่อย
อืม อ่าแต่เล็ดนี่คืออยู่เฉยๆไอปุ๊บก็มันก็เล็ดน้ำปัสสาวะก็เล็ดออกมาละ
นะฮะ ครับนะฮะมีหนำซ้ำคือ
อ๋อ
วิ่งเข้าห้องน้ำไม่ทัน
อ๋อเหรอฮะ
ครับบอกว่าคิดว่าจะไปเข้าห้องน้ำพอลุกขึ้นมา
ขนาดนั้นเลย
ไปแล้ว
ยังไม่ต้องไอไม่ต้องจาม
ไม่ต้องอะไรไม่ต้องจำ
ก็เล็ดออกมาละ
ใช่
อ๋อฮะ
นะ ทีนี้ปัสสาวะบ่อยเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะอาการที่ต่อมลูกหมากบอกว่าปัสสาวะบ่อยก็คืออาการต่อมลูกหมากไม่ใช่
ค่ะ ต่อมลูกหมาก ยังสรุปอย่างนั้นไม่ได้นะ
ใช่ที่เราพูดถึงยังมีอาการอื่นที่จะเข้ามา
อ่า ค่ะ
แทรกอยู่แต่ว่าเราจะบอกว่าต่อมลูกหมากมักจะมีอาการพวกนี้เข้ามา
อื
แต่ไม่ได้บอกว่าปัสสาวะเล็ดปุ๊บโอ้เราเป็นต่อมลูกหมาก
ม โอ้อย่าไปสรุปอย่างนั้นมันอาจจะเป็นโรคอื่นก็ได้อ่า
แต่หรือว่าปัสสาวะบ่อย นะปัสสาวะบ่อยเราก็จะเป็นอ๋อเราเป็นปัสสาวะ
ค่ะ
ต่อมลูกหมากใช่ไหมบางคนเป็นผู้หญิงปัสสาวะบ่อยก็เยอะ
อืมก็ผู้หญิงก็ไม่เห็นมีต่อมลูกหมากเลยอ่ะเออเพราะนั้นมันไม่เกี่ยวกัน
ถูกไหมฮะ <laughs> ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าอาการที่อาจารย์ว่ามาสี่ห้าข้อเนี่ยมันเป็นอาการที่แสดงออกว่าตอนนี้ต่อมลูกหมากคุณเริ่มมีปัญหาแล้วนะ
ใช่นะถ้ามาถึงปัสสาวะเล็ดเนี่ยนะ
ถูกไหมคะอาจารย์ ค่ะ
ค่อนข้างจะหนักแหละ
step ของการพัฒนาของโรคต่อมลูกหมากมันจะเริ่มจากอะไรก่อนอาจารย์มันจะเริ่มจากปัสสาวะไม่ค่อยมีแรงก่อน
คือจะไม่มีแรงใช่
พอไม่มีแรงปุ๊บมันจะไปยังไงต่อคะพอไม่มีแรงปุ๊บมันจะเดินหน้าไปยังไงต่อ
คือพอไม่มีแรง นะฮะคือช่วงแรกๆอาจจะแค่ไม่ค่อยมีแรงนะฮะ
ค่ะค่ะ
ใช่พอนั่งสักพักหนึ่งอาจจะไป ขัดตอนนะปัสสาวะ
ขาดตอนนะฮะ อ่า
ขัดตอนนะฮะก็คือต้องรอ2
ค่ะ
ครั้ง3 ครั้ง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ขัดตอนแล้วก็อาจจะเป็นพวกปัสสาวะอาจจะต้องไปนั่งรอยืนรออะไรพวกนั้นนะฮะ
อ่าอ่าฮะ ค่ะ แล้วก็ออกมาก็มีน้อยแล้วก็เข้าห้องน้ำบ่อยหรือแรงที่สุดก็คือ
พวกนี้ ใช่ ใช่
ปัสสาวะเล็ดนี่ก็คือถ้าเกิดว่าคุณนั่งอยู่เฉยๆแล้วคุณปวดเข้าห้องน้ำ
ใช่ ครับ
ยังไม่ทันเดินเข้าไปแค่ลุกแล้วปัสสาวะมันเล็ดออกมาแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ให้รู้เลยไว้เลยว่าอาการในกรณีของต่อมลูกหมากอันนี้น่าห่วงละ
น่าห่วงละนะ
ถูกไหมฮะ
ถ้าหากว่าหนักจนถึงสุดท้ายก็คือปัสสาวะไม่ออกเลย
ฮะขนาดนั้นทำไมมันไม่ออกอะอาจารย์
ก็มันตันแล้วว่ะ
มันปิดไปแล้ว
มันปีไปแล้ว
กล้ามเนื้อมันเป็นตัวปิดหูรูดตรงนั้น
ตัวไอ้กับกล้ามเนื้อก็แล้วก็เหอะไอ้ตัว
ท่อปัสสาวะ
ท่อปัสสาวะถูกไอ้ นั่นน่ะ
อืม
ปิดจนเกือบจะหมดก็มี
อ๋อปัสสาวะไม่ออกทั้งนั้นที่มีอาการปวดปัสสาวะ
อันนั้นจะทรมานมาก
อ๋อ
นะฮะต้องใช้สวนเอา
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้คืออาการทั้งหมดทั้งมวลของคำว่าต่อมลูกหมากโต
ใช่ครับ
แล้วทำไมจู่ๆมันคืออาจารย์บอกว่าสาเหตุของต่อมลูกหมากโตหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่สองหลักใหญ่ๆอย่างแรกก็คือพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยเป็นธรรมดาร่างกายมันก็ต้องเหมือนกับว่าต้อง คือร่างกายคนเราต้องมีฮอร์โมนต้องสร้างฮอร์โมนถูกไหมฮะและฮอร์โมนอาจารย์บอกแล้วว่าไอ้คำว่าฮอร์โมนที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้ไปเกี่ยวเรื่องของสมรรถภาพทางเพศอย่างเดียวฮอร์โมนชายยังมีหน้าที่ในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกายด้วยเพราะนั้นเนี่ยคนเราเวลาอายุมากขึ้นหรืออายุไม่มากฮอร์โมนยังไงมันต้องใช้ตลอดถูกไหมฮะ
ใช่
เพียงแต่ว่าถ้าอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยโรงงานเนี่ยมันอาจจะเสื่อมการผลิตฮอร์โมนที่มันเคยผลิตออกมาได้แต่ละวันวันละเยอะๆเนี่ยมันจะน้อยลงไปด้วยตัวของมันเอง
ครับ
อันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีปัญหาต่อมลูกหมากโตอันที่สองอาจารย์บอกใช้เยอะ มันยังไงอาจารย์ใช้เยอะนี่หมายถึงอะไร
ใช้เยอะก็คือกลุ่มที่
อืม
ใช้ฮอร์โมนนะ
ค่ะ
ให้พวกชอบ พวกนักกีฬาบางคน
ใช่ไหมที่เขา
นะครับที่เขาเล่นกล้าม
ต้องเล่น เล่นเวทเล่นกล้ามสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยนะ
สร้างกล้ามเนื้อนะฮะพวกนี้จะใช้ฮอร์โมนใช้
เออ อืม
นะฮะ <coughs> ครั้งหนึ่ง คนที่เป็นดาราคนหนึ่งอะที่อะไรเรมโบ้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะที่มีกล้ามเนื้อเยอะๆแต่เขาก็สร้างด้วยตัววิธีนี้
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
นะฮะ
อ๋อ
คือเขาจะใช้วิธีว่า ถ้าจะสร้างกล้ามเนื้อก้อนไหน
ค่ะ
นะเขาฉีดเข้าก้อนกล้ามเนื้อตรงนั้นเลยแล้วไปออกกำลังกายตรงนั้น
กล้ามเนื้อชายเอ้ยไม่ใช่ขีดฮอร์โมนเพศชายเพราะฮอร์โมนเพศชายเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดกล้ามเนื้อ
ใช่ เป็นเพื่อกล้ามเนื้อ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
พอถ้าเป็นอย่างนี้มาร่างกายเนี่ยมีกล้ามเนื้อแพทย์ใช้ขึ้นมาเยอะๆมันจะกระตุ้นทำให้ไอตัวต่อมลูกหมากนี่ใหญ่ขึ้นเหมือนกัน
ถึงแม้ว่าจะเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ที่ฉีดเข้าไปก็จริง มันก็มีผลเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ
นะฮะสังเคืราะห์หรือไม่สังเคราะห์ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าเลยทั่วไปแล้วก็คือตัวนี้นะฮะนี่คือข้อแรกข้อที่สองก็คือ
ม อ่าอ่า อืม ค่ะ ค่ะ
ยาบางส่วน
ยานะฮะ
นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะพบว่ายาปลุกเซ็ก บางตัวนะฮะยังมีใช้
ยาโดปทั้งหลายเนี่ยนะอาจารย์นะมันมีตัวกระตุ้น
ใช่ นะฮะ มันตัวกระตุ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิด โรงงานนั้นไม่รับผิดชอบนะฮะเขาก็จะใช้
อ่า ค่ะ ค่ะ
กลุ่มพวกนี้เข้ามานะฮะก็จะพัฒนาถึงกลุ่มต่อมลูกหมากได้เหมือนกัน
ค่ะ คำว่าใช้เยอะของการที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้มีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโตเนี่ยอ้อยเชื่อว่ามันน่าจะมีมากกว่า2ข้อไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาที่จะต้องใช้กล้ามเนื้อนะคะคนที่ชอบเล่นเวทคุณผู้ชายเนี่ยโดยเฉพาะวัยรุ่นนี่ก็บอกแหมหุ่นต้องมีกล้ามหน่อยไม่งั้นมันดูไม่หล่อไม่เท่นะอาจารย์นะ
ครับ
มันก็เลยต้องใช้ฮอร์โมนเพศชายในการไปสร้างกล้ามเนื้อนะคะพอใช้เยอะตรงนี้ต่อมลูกหมากก็ต้องทำงานมากเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะและเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ายาบางกลุ่มก็เป็นตัวกระตุ้นที่จะทำให้มีฮอร์โมนเยอะพอฮอร์โมนเพศชายเยอะก็จะทำให้ต่อมลูกหมากมีปัญหาเหมือนกัน เชื่อว่ามีมากกว่านี้ค่ะและก็ในตอนสุดท้ายเราจะมาพูดถึงเรื่องของกระบวนการในการรักษาและการดูแลด้วยสำหรับท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของต่อมลูกหมากโตนะคะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ 02 689 3673 02 689 3673 พักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ